กราบสวัสดีนะนะสายตกทุกๆท่านนะครับผมก็พบกับผมเช่นเคยนะครับกับน้ากอล์ฟ Street Fishing นะสายคลองเดินคลองนี้เป็นอะไรที่สบายใจที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครนะเงียบๆเรียบๆน้ำลงอย่างสวย ก็ผลงานเดี๋ยวผมจะเดินตีไปเรื่อยๆนะครับจะได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปนะกับสายเท็กซัสนะครับก็อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็เช่นเคยนะครับผมก็รอกสตี ซี ที เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับ กับคันลิโตคาริต้า สามจุดแปด ปอนด์นะครับผม ปี สิบเก้า เหมือนกันนะครับยาวหกฟุตหกนะครับตะกั่วสองกรัมนะครับผมตัวเบ็ดดีคอยเบอร์สองแล้วก็สาย วาย จี เค ศูนย์จุดแปด นะครับเหยื่อ อีซิลตาหวานทรงสลิมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะเม้นคุยกันได้นะครับผมคลิปจะได้ไม่เหงานะ ก็ ไปเจอกันนะครับในคลิปเลย ลุยกับสาย street ไป เสียบ กัด ย้อน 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 ย้อนอยู่นี่อยู่นี่อยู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 ่ สับ เรียบร้อย เรียบร้อย กอบัวเออ นี่ส่งเนียนๆ อืมส่งเนียนๆก็นี่เลยเป็นผลนะจ๊ะ นะส่งเนียนๆอ่ะสับเป็นติดสับเป็นติด นะ ลอกสเตท ซี ที เอส วี ที ดับเบิลยู ปี สองพันสิบเก้า กับคันลิโตคาริต้า สามจุดแปด ปอนด์นะครับผม ยาวหกฟุตหกเลยตัวนี้นะ เส้นดี คันเหนียว มีไซส์ เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นอีซิล นะครับผมอีซิลทรงสลิมนะอีซิลตาหวาน สองจุดหก นิ้วนะครับผมตะกั่วสองกรัม ไซส์ปลาไม่น่าเกลียด ไม่ขี้เหร่กับไซส์ปลาคองนะ เดี๋ยวเราลองแก้มือตรงนี้ดูหน่อย อยู่ดียังอยู่ไหม กัดแล้ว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 อุ้ยอุ้ยอยู่อยู่อยู่อุ้ยส่งจนกระโดดอ่ะ อุ้ย สายสวยสายสวย จะคุดจะคุด นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตัวนี้แหละ ดูดิจะชนะมันไหม อ๋อเนาะ หูแรงมันดีอ่ะเดี๋ยวนะ เข้าไหนวะเนี่ย อือหือ <laughs> ไอ้น้อง รู้จักเปล่าพี่เทพคองไอ้น้องจะมาหลอกกินฟรีอ่ะน้องเออ จะมาหลอกกินฟรีพี่เหรอน้องนะ <laughs> นะหนีไปหลิวอยู่พักหนึ่งนะครับ คิดถึงพี่ไหม ยาฮู <laughs> เข้ามุม มหัศจรรย์ มุมมหัศจรรย์ดันโลจ้า อืม สนั่นเลย อยู่ไหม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  อ้าวคาย อ้าวคาย คายเฉยเดี๋ยวกูดูก่อนเกิดอะไรขึ้น อ๋อตัวเบ็ดเปิด เออ
ตีตอไม้ที่เราไปตีซ้ำกันรอบนั้นอ่ะ
อืม
เออมันมีปลา ปลาช่อนน่าจะตัวใหญ่ระดับหนึ่งอยู่แหละแม่งกัดน้ำกระจายเลย
ตรงไหน
ตรงนู่นอ่ะตอไม้เห็นตอไม้ตรงนั้นมั้ย
เออเห็น
เออนั่นแหละข้างๆตอไม้แม่งอุ้ม
อุ้ยนั่นไงใครโดนใครโดน สวยก่อนสวยสวยก่อนสวย กัดสวย สายเดินไหม สวยมันต้องอย่างนั้นไอ้น้องคูดอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยก้าวโดนลัดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยหมดคำจะพูด
นี่สีนี้มันดีจริงๆ
นะของแม่งต้องมีติดเป๋าดินี่นี่เขาเรียกว่าขาวหางแดง
หางแดง ของมันดีจริงๆเลย
อ่าฮะ เอายังเอา ไอ้ก่อนโดนก่อน <laughs> ตื้อไว้ตื้อไว้ตื้อไว้ไม่ต้องมาตื้อไว้ฝั่งซ้ายนู่นน่ะล้อล้อซ้ายไปทางนู้นมั่งก็ได้
แม่งแดกกระชากเลย นี่ครับพี่ทิวครับ
นะมันต้องมันต้องศรัทธาในเหยื่อเว้ยเออ
โอ้ยไซส์สวยจริงตัวเนี้ย
ฝีมือหวานเจี๊ยบ
แม่งกิน กอกอมาแม่งกินกระชากเลย
ดูดูท้องมันสัตว์นี่ขนาดท้องมันหลามแล้วนะ
อืม
มันยังเอาอีกอ่ะมา ที่ปลามันกัดเพราะว่ามันไว้ใจได้เว้ยว่ามันเป็นของที่มันกินได้เว้ย
อืม
เออ
นี่ครับอีซิลตาหวาน ของคู่ควรที่ต้องมี
ขาวหางแดง gripper ไหมน้อง
รู้เรื่องเลย
เอา ไปใส่ถังเนี่ยไม้สวยๆไม้แบบนี้นะแล้วก็ตีเลาะเฉียดข้างให้ออกมาหน่อยสักเมตร เมตรกว่าเมตรสองเมตรดูทิวตลิ่งอ่ะ ดูทิวตลิ่งมัน ก็ไม่ต้องติด ตลิ่งมากแล้วก็ค่อยลากมาไม่ต้องใจร้อนค่อยๆดึง ก็มาจะก็มาเรื่อยๆไม่ต้องถึงกับช้ามาก action หางมันออกของมันอยู่แล้ว อืมมาอีกหนึ่งนะ <laughs> นั่งเงียบๆเจอเงียบๆอยู่เงียบๆแล้วมันก็มาแบบเงียบๆนี่ อืม เดินเสียบไปเรื่อยๆนะครับ ก้าวแว่ฮะ น้องก้าวโดนแล้วไปดูน้องก้าวหน่อย แหม
ตัวสวยด้วย
อย่า
แต่ไม้ที่สองไม้ที่สองกัดปั๊บเลย
อ๋อเออชนะจนได้เว้ยหุยไซส์สวย
ยกให้มันขึ้นเลยนะก๊อฟ
เออ หุยถึงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวชูสายหน่อยลูก อ๋อได้อยู่ อืม อืม วางหนูอย่าวางแบบนี้ลูก สายอ่ะเดี๋ยวสายมันจะพันอ่ะ นี่ปลาน้องก้าวนะ ว้า ฝีมือนะหมายมหาชนน้องก้าวก็เป็นผลนะได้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 นี่ไซส์อ๋อ สวยเลยฝีมือฝีมือโอ้โห หมด
ไม่อยาก เขาพูดตรงๆว่าอยากใช้เหยื่อเนี่ยกับคันนี้เลยมันหมานเกินจริงๆทั้งเหยื่อ
โอ้โห
โอ้โหน้ำตาจะไหล
เป็นไง
เก็บหมดหนุนน้องก็ได้ไซดันโลมาอีกโอ้โห
ของ
ตายคลองเนี่ยไม่ได้เกิดหรอกมด
ของจริง
ตัวนี้มาหงอเลย เราว่าหงอเลย
เออ
เราเราเราสองคนรวมนี่ยังไม่ได้ตัวนั้นเลยนะ
ไง
โดนไซโลมา
หวานเจี๊ยบอ่านั่งต่อสายกันไป
ใหญ่จริงตัวนั้นน่ะ หงอเลยกู
พักยกเซตอุปกรณ์ก่อน <laughs> สายพันกันเนี่ย เด็กปั้นอืมเป็นไงฝีมือ นี่ครับคลองน้ำมันสวยจริงๆนะ สมกับเป็นคลองมหาชนนะครับเนี่ย แจ๋วเลย พอว่างก็ลองมาเดินดูเล่นได้ครับเล่นนู่นมั่งนี่มั่งได้นะเพราะว่า
นี่ สอนต่อ แล้วต่อ เอฟ พีน็อตเต็มสายหมดเลย
คลองมันสวยจริงนะผมแต่ปลามันอาจจะเคี่ยวหน่อยๆนะเดินเลาะๆเสียบๆไปข้างๆตลิ่งเนี่ย
ดึงสายแล้วก็พับคืนใช่ป่ะ
ตีห่างออกไปสัก เมตรนึงครับเนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยว เผื่อมันมีตัวนอนแปะอยู่ข้างๆก็ โอกาสได้ตัวก็ จะเพิ่มขึ้นนะ เลาะเลาะเลาะตีไป เท็กซัสใจเย็นครับไม่ต้องใจร้อน งานใต้น้ำ ใจเย็นเป็นหลัก ตีเลาะเลาะ ตลิ่งไปครับ อืมกัดกัดเหมือนกัดฟองขึ้นเลย ไปแล้ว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 ออกกลางคลองแล้วออกแล้วออกแล้ว สับเลย สับเลย มา ตกง่ายอย่าตายช่อนเออ ปึ๊บน่ะ ฮะ เป็นผล อย่างที่ผมบอกอะเลาะๆไปข้างตลิ่งนะครับเลาะไปเจิกไปดึงไปนะครับเบาๆ เรียบร้อย อ่ะฮะกัดขาดเหรอ อะไรวะ อะไรก้าว
แล้วแบบตกแล้วมันก็ออกมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยผมตียัดแม่งอยู่เนี่ยแม่งไม่กินเลย
โอ้ก้าว
สรุปดีคอยอยู่ในกระเป๋า
เออ
หรือว่าไม่ได้หยิบมาแล้วก็หาย แต่แม่งอยู่เลย
คุด อยู่ อืม อ๋อ หรือจะไม่ได้ตัวซะแล้ว อืม นี่ โอ้ ไซส์ดีนะตัวเท่ารอกเลยอ่ะ คุดเลย เหลี่ยมมันสวยนะครับเหลี่ยมพวกเนี้ย ประมาณนี้นะเนี่ยเหลี่ยมนี่มันเป็นแบบหัวอ่าวหัวหุบเข้าไปแล้วก็ตามผักปอดที่ชายน้ำอ่ะเนี่ยอย่างเกาะอย่างเงี้ย สวยมาก ผมนี่ชอบตีเลยนะครับกับไอ้ซุ้มใต้ต้นไม้แบบนี้นะเราก็ตีเฉียดเข้าไปแล้วก็กอมาเรื่อยๆค่อยๆกอใจเย็นๆ เลียดหน้าดินมาเลยครับ มีตัวยังไงก็โดนนะกับทรง อีซิลทรงสลิม นะครับผม เป็นผลแน่นอนกับสาย street เนี่ยต้องมีติดกระเป๋าไว้แหละ นะเดี๋ยวไปขิงน้องมันหน่อย <laughs> ฮ่าฮ่า ฝนตกนะครับหลบ หลบฝนก่อน ดีนะมีกระต๊อบให้ให้หลบเนี่ย ก็พอได้หลบฝนนะถ้าไม่มีก็แย่เลยนะครับผม กองพังแน่ <laughs> ไม่น่ารอด ก็เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งครับถ้า ถ้าฝนมันหยุดแล้วเดี๋ยวผมจะหาผลงานต่อนะแต่ถ้าว่าฝนมันไม่หยุดก็ต้องขอ ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งกดติดตามเอาไว้ให้ผมด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปของผมนะครับ ก็เม้นคุยกันได้นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆเนาะอืมเป็น creator ช่องเล็กๆนะครับผมก็เม้นคุยกันนะครับนู่นมั่งนี่มั่งสัพเพเหระอะไรก็ได้นะครับผมนะไปแล้วครับฝนมันสาด บ๊ายบาย